ใครมาวันนั้นบ้างจ๊ะ สาธุโอ้ ไม่อยากถามให้ช้ำใจสำหรับบางคน เพราะช้ำใจจำนวนมากเนาะ นี่ถ้าไม่เอามาทบทวนพวกเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ นี่นะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ยบุญทุกบุญถ้าเราทบทวน มันปลื้ม จบไหม
ไม่จบ
นี่เห็นไหมจ๊ะ ไฟต้นกัปนี่ เราจุดไปเพื่ออะไรจ๊ะ
บูชามหาธรรมกายเจดีย์
บูชามหาธรรมกายเจดีย์ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ไฟต้นกัปก็คือ ไฟที่มาจากดวงอาทิตย์ ที่เกิดคู่มากับกัปเนี่ย
อ๋อ
โลกใบนี้ไง
ครับ
ไฟอื่นเนี่ยเราไม่บูชาแต่เอาไฟที่บริสุทธิ์แหล่งแห่งพลังงาน นี่นะจ๊ะ แล้วเรามาปลูกพลังงานลงผ่านเลนนี่ไงให้มันปุ๊บขึ้นมา เป็นไฟที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ทำผ่านจากโรงงานหรือจากที่ไหนเลย นี่เนาะ นี่ <laughs> เราผ่านมามีเห็นไหมเทพบุตรจำลองเลยเนี่ยโอ้ ชะลอไฟต้นกลับมาปุ๊บเลยนี่บูชามหาธรรมกายเจดีย์ เอ๊ะใครอยู่บ้างวันนั้น โอ้ยสาธุเห็นไหมจ๊ะเห็นไฟต้นกลับไปแล้วนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นบุญอย่าไปตกบุญ ให้มาทุกๆบุญเห็นไหมจ๊ะ แล้วก็เห็นช้างงาหลายหัวนักรักสามัคคีไหม
เฮ
นี่ เจ็ดงา นี่นะจ๊ะ 33 เสียนโสภาเสียนหนึ่งเจ็ดงา นี่ไง33 เสียนโสภานะ คืองามไม่ใช่อักลี่
ครับ
เขานึกภาพไม่ออกนะว่าไอ้33 เสียนแล้วจะไปอยู่กันอย่างไร
ใช่
เพราะฉะนั้นเขามักจะตัดทอนเหลือ3 เสียน เห็นไหมจ๊ะแล้วก็ไปใช้ชื่อว่าช้างเอราวัณมี3 เสียน และอีก30 เสียนหายไปไหน นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง33 เสียนโสภาเสียนหนึ่งเจ็ดงายไหมเนี่ยเราเห็น ไหมเจ็ดงา ทั้ง33 เสียนเลย แต่ละเสียนช้างเนี่ย มีเจ็ดงาทั้งสิ้นเลย งาหนึ่งเจ็ดสะ นี่นะสะจะอยู่ในนั้นเนี่ย เราไปดูเถอะไปดูใกล้ๆเราจะเห็น สะอยู่ในงาเนี่ยแปลว่าช้างต้องตัวโต มากๆเลย เป็นยานพาหนะของท้าวสักกะเทวราชนะ คือพระอินทร์น่ะ นี่เทวราชา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยราชาแห่งเทวดาปกครองภพดาวดึงส์ น่าฉันไปลองปกครองดูสัก วันสองวัน <laughs> นี่นะ จะได้ขี่ช้างไง <laughs> แต่ช้างนี่เฉพาะคู่บุญเฉพาะพระอินทร์องค์นี้นะ องค์อื่นไม่ได้ นี่ เอ๊ะทำไม บนดาวดึงส์นี่ มีที่ไม่ใช่เทวดาที่เป็นช้างงี้ได้เหรอ คือถ้าเปรียบเทียบดูเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่ยังเป็นทิพย์อะไรเงี้ยนะ แต่ปกติ ของเทพบุตรเอราวัณท่านชื่อเทพบุตรเอราวัณนี่นะ ถ้าเป็นเทพบุตรนะ คือเป็นเทวดาเป็นเทพบุตร สุดหล่อเงี้ยไม่ได้มีรูปร่างเป็นช้างหรอก แต่ถ้า วันใดหรือช่วงเวลาใดที่พระอินทร์เกิดมีดำริในใจ จะไปเที่ยวชมภพดาวดึงส์ไปสวนนั่นสวนนี่ นี่นะจ๊ะ หรือดูเขตแห่งการปกครองนี่ตามเฟสต่างๆ เนี่ย นั่นแหละ เทพบุตรเอราวัณจึงมา ถ้ายืนนี่จะเป็นเทพบุตรนะ แต่พอก้มตัว ปุ๊บเป็นช้างเอราวัณ นี่อำไพธรรมดาหรอกนี่นะ แต่พอเป็นช้างพอเสร็จภารกิจพอยืนขึ้นปุ๊บ เป็นเทพบุตร นี่ถ้าคอยบอกแล้วก็
ข้าน้อยก็บ่ฮู้
หัวหน้าชั้นบอกหูลงกันนี่ นี่นะ <laughs> นี่ไง ก้มเป็นช้าง นี่ พอมือไปจรดพื้นปุ๊บเป็นช้าง พอเงยยืนขึ้น เทพบุตร ไม่ธรรมดาหรอกนี่นะจ๊ะ แล้วทำไมต้องมี33เสียนเนี่ย อะไรตั้งเยอะแยะนี่เนาะ นี่ไง แล้วก็ช้างใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาพระอินทร์ไปเนี่ยเห็นไหมเห็นวิมานอยู่บนนั้นไหมจ๊ะ คือศาลาส่วนย่อย วิมานเล็กๆตามสวนตามอะไรต่างๆเนี่ยที่พอเหมาะกับบารมี แต่จุเทวดาได้ทั้งนั้นนะ ที่จะตามเสด็จท้าวสักกะเทวราชเนี่ยอยู่บนหลังช้างเอราวัณ ไป โอ้หนุกหนานบุญบันเทิงนี่เนาะ ดีเนาะ
ดี
เนี่ยช้างเอราวัณ เห็นไหมสวยไหม
สวย
เราจะเห็นว่างวงช้างเอราวัณจะแตกต่างจากช้างในเมืองมนุษย์ คือมันจะพอดี ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป ถ้าช้างสั้นๆงาจะหักนะเอาไปดูนั่งๆแล้วงาหัก เห็นเขาทำขายกันนะ งาหักไปข้างหายไปข้าง แต่งวงจะสั้นๆคล้ายๆสมเด็จอย่างเงี้ยนะ เอาไปดูเถอะมี แถวร้านค้าไปดูเถอะ มี หรือถ้าช้างในมือมนุษย์ใช้ลากทรงนี่นะ งวงมันจะยาวเหมือนท่อ ที่ใช้ดูดอะไรนั่นน่ะ ชนิดหนึ่ง ก็ไม่ถึงขนาดนั้น หัวหน้าฉันนี่ ไม่ถึง หัวหน้าฉันนี่ ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้โอเวอร์โหลด เห็นไหมงวงจะพอดี และน่าจะเบิกบาน เห็นไหม เห็นลายยิ้ม ขอไปจดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวไปทำเป็นเครื่องหมายการค้าอีกเนี่ย จดไปเรียบร้อยเลย ถ้าใครไปทำแล้วก็จะให้สร้างเจดีย์ทั้งหมดเลยเนี่ย
สาธุ
นี่นะ เห็นไหม จะยิ้มเบิกบาน ใบหูไปสังเกตดูเถอะเนี่ยถ้ามองผ่านจะไปรู้ไปดูที่เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย จะเหมือนกลีบดอกบัว เห็นไหม มาแตะสวย แล้วช้างในเมืองมนุษย์เนี่ยเหมือนเข้าฟิตเนส จะมีกล้ามมีโน่นในเอ็กซ์ไซส์นะ แต่ช้างสุขุมารชาติระดับไฮโซงี้นะ ultra elephant นี่นะอ้าว นี่นะ มันยิ่ง กว่า super big giant elephant นี่เลย อันนี้นะ เห็นไหมตัวก็จะกลมๆแบบสุขุมารชาติ เขาใช้ฤทธิ์ทำ ไม่ใช่แรงทำ ไปใช้แรงทำนะมันอย่างหนึ่งนะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ของกล้ามเนื้อที่ เปิดเผยออกมานี่นะ แต่ถ้าใช้ฤทธิ์แล้วเหมือนลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปปึ๊กอ้าวงี้แง่งี้แง่ นี่ถ้าคอยบอกหัวหน้าชั้นนี่นะ
ข้าน้อยก็บ่ฮู้
นี่เอ๊ะใครมาบ้างวันนั้นน่ะ สาธุให้บางคนช้ำใจ เพราะไม่ได้มานี่นะ ใครมาจะช้ำใจทีเดียวนี่นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมตัวเขาจะกลม จะว่ากลมเหมือนหมูก็ไม่ใช่ เพราะช้างท้องช้างมันจะตกท้องช้างนี่มัน อย่างงี้นี่นะ แต่นี่ ลัดลัด เดี๋ยวไปดูก็ได้ที่สภาธรรมกายสากล นี่นะ แต่ที่สำนักงานใหญ่นี่นะ มีสองเชือก ช้างก็เรียกเชือกนะ แต่เทวบุตรนี่ไม่ทราบจะเรียกอะไรช้างงาหลายหัวนักรักสามัคคีนี่นะนี่ สังเกตไหมไปดูเล็บด้วย อ่ะนี่แต่คอยบอกก็มองผ่านๆนั่นนะ นี่นะ มองมันผ่าน ไปดูเธอเล็บเนี่ยเหมือนอะไร เหมือนกลีบดอกบัว ไม่ต้องมาบรรจง แต่งตัดหรือป้ายสีอะไร ทีนี้เล็บถูกป้ายสีเนี่ย เอามาไม่ธรรมดานี่นะ <laughs> ให้มันดูตุ้งติ้งดีเนี่ย <laughs> ดูตุ้งติ้งนะ นี่ไง ไปดูหางด้วย หางช้าง หางช้างลากซุงอย่างนะ ช้างงาหลายหัวนักหรือช้างเอราวัณนี่อีกอย่างนะไปดูซะ นี่ถ้าบอกแล้วก็
กาน้อยก็บอก
แล้วเจ็ดงาอยู่กันยังไงโอ้ยตายเวลาหมดนั่นเลย
ตอน
<laughs> เจ็ดงาเนี่ย ถ้าเราอ่านในวรรณคดีเรานึกไม่ออกไอ้งาไปตั้งไง1 2 3 4 5 6 7เรานึกไม่ออก นี่นะไปดูซะ นี่ งานี่นะ อย่าไปทำเป็นเครื่องหมายการค้านะจ๊ะ จดลิขสิทธิ์ไปแล้วเด้อ ปรับสร้างเจดีย์อีก เจดีย์เลย หมดไปอีก15 ปี นี่นะ ไปดูซะ เจ็ดงาเขาเรียงกันอย่างไร ไปดูนะแต่จะบอกว่างาที่เจ็ดเนี่ยอยู่ตรงคาง เงี้ยเงี้ยออกมา อีกหกงาไปดูซะ นี่นะจ๊ะแต่สำคัญนี่งาที่เจ็ด นั่นไง นี่ถ้าบอกถ้าคุยกันนี่เดี๋ยวไม่จบกันเดี๋ยว เพราะเรายัง ต้องติดตามตอนต่อไปแล้วล่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอเลย หรือเอาอีกหน่อยอ่ะ
หน่อยหน่อยค่ะ
นี่นะ งานที่7จะอยู่ตรงนี้ หยุด นิดนิด <laughs> ยังไงไปดูสิ เห็นไหมจ๊ะ แล้ว33เศียรแต่ละเศียรมี7งานทั้งนั้น
เออ
งานละ7สระเงี้ย สระละ7ดอกทีนี้มันละเอียดลงไปเนี่ย เรา ถ้าทำเราต้องใช้กล้องส่องมาดู <laughs> เลยพอเป็นไอเดีย เห็นแนวทางเนี่ยนะ นี่นะ สระละ7กอ กอจะมีบัว7ดอก นี่เรียงกัน1 2 3 4 5 6 7นี่นะ1ดอกก็7กลีบ แต่ละกลีบก็จะมีเทพธิดาเนี่ย7กลีบก็7องค์ โอ้ยลาไล่ลำทิ้งโอ้ พอปัญจสิกขะเทบทขึ้นแล้วก็อันนี้ป้อเลยนี่ <laughs> โอ้หนุกหนานนะ หนุกหนานทีเดียว <laughs> แล้วเราไปสังเกตดูเนี่ยแล้ว33เศียรอยู่อย่างไรเนี่ย เขาอยู่กัน3 step 1 2 3แล้วแต่ละ step นี้ก็ไม่เท่ากันนะ ตามกำลังแห่งบุญ แล้วมีไว้ทำไมอะตรงเนี้ย ต้องไว้วันพรุ่งนี้แล้วเวลาจะหมดแล้วตัวจริงเนี่ยเวลาเนรมิตกายเนี่ยจ้ะ เทพบุตรเอราวัณนี่ พองอตัวก้มลงไป พอมือแตะพื้นปุ๊บก็ ปุ๊บ เป็นช้าง ใหญ่ถึง150โยชน์
โอ้
คือแปลว่าขนไป ทั้งบริวารของพระอินทร์หรือเทวดาที่อยากจะไปด้วย ไปตรวจงาน ไปชมสวน แต่นี่เราย่อมาเมืองมนุษย์เหลือแค่2 เมตรกว่า เพื่อให้ดูง่ายขึ้น นี่นะ ถ้าเอามาเต็มๆมันคงดูยาก เราก็ต้องขยายตัวของเราให้ใหญ่กว่า150โยชน์ เนี่ยจ้ะ เพราะฉะนั้นวันไหนว่างๆเนี่ยเราไปดูนะ ดูช้าง งาหลายหัวนักนี่นะ จะเป็นช้างที่อารมณ์ดี ปกติช้างดวงตาช้างจะเล็กๆนะ ตาตีคือช้างนะ แต่นี่ตาโต ตาหวานแบบเทพบุตร นี่ตาหวานเนาะ เป็นช้างที่แปลก แต่ถ้าช้างเอราวัณไปเจอช้างแก้วเนอะ สั่นเลย
เออ
ช้างไหนสั่น
ช้างเอราวัณ
นี่ ก็ต้องติดตามตอนต่อไป
อ่า
<laughs> พระรูปทรงเนี่ย จะแตกต่างกันออกไปอีก
เออ
นี่นะ ช้างเอราวัณเหมือนพลเรือนกันแหละ
นี่
ช้างแก้วเหมือน ทหารกันนะ
เออ
ออกรบ เพราะนั้นบุคลิกจะแตกต่าง เห็นไหมมันน่าศึกษาน่าเรียนรู้เนาะ
ใช่
ภาคกลางวันช้างเอราวัณน่ะ ก่อนไปเป็นเทพบุตรเอราวัณนี่นะ เป็นช้างจริงๆ แต่เป็นช้างใจดีใจบุญ รู้ใจเจ้านายคือท่านมฆมนพ รู้ทีเดียวเป็นช้างที่ไม่ใช่สองรู้ แต่ว่าแสนรู้ นี่นะ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างบารมีเนี่ย จะรู้อย่างยิ่งทีเดียว ว่าขาดไม่ได้ นี่นะ เนี่ย ท่านมฆมนพโอ้กำลังคิดโครงการใหญ่จะสร้าง ศาลานะจ๊ะสร้างถาวรวัตถุ สร้างสารพัดเลยเนี่ย ก็หารือกับ สหายของท่าน33คน32ใช่ไหมจ๊ะ32แล้วก็หารือกับช้างด้วย เพราะผู้ที่จะออกเรี่ยวออกแรงในการ ไปชักลากไม้อะไรต่างๆ หรือขนอุปกรณ์วัสดุการก่อสร้างเนี่ย จะต้องอาศัยแรงงานของคุณช้างนี่แหละ ทีนี้โอ้โหศาลาก็ใหญ่ ถึงแม้จะโต้ตอบเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้เนี่ย แต่ก็ต้องอธิบายให้ช้างฟังช้างแสนรู้ รู้ในขณะนี้นี่นะจ๊ะ สามารถต้อนรับ ผู้ที่มาอะไรนะลูก
มาพักที่ศาลาได้เลยครับ
ผู้ที่มาพักที่ศาลาได้เมื่อสร้างเสร็จแล้วนี่นะ เขารู้ในขณะนี้เนี่ยจะได้ยืนยันว่าเป็นช้างแสนรู้จริงๆคือท่านมฆมนพเนี่ย จะหารือจะบอกช้างบอก นี่เธอ ช้าง นี่นะ <laughs> เธอต้องจำไว้นะ ตาบุคคลเช่นนี้เนี่ย เขามาแล้วก็นี่นะ ให้เอาไปส่งบ้านนั้นบ้านนี้ คอยดูแลรับส่งให้ดี ช้างก็ งึกงึก ขยับไปหูหน่อยๆนี่นะ แต่ไม่ได้กระดิกหางนะ หางก็สะบัดไปธรรมดานี่ ไอ้นั่นสร้างเสร็จแล้ว ยังรู้เลยแล้วไปส่งถูกด้วย เจ้าของบ้านหลังนั้นก็มาต้อนรับแขกได้ที่ช้างนำมาส่ง แต่ในปัจจุบันนี้ก็ช้างยังเป็นอย่างนี้นะที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละถือเป็นเรื่องปกติ เจ้าของช้างก็จะให้ รู้จักลูก นี่นะ เจ้าของบ้านเนี่ย นี่เจ้านายเนี่ยเอาไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยถึงเวลา ไปไงไปรับกลับมา ไปมาได้นะ ถึงเวลาเป้งก็ไปถึงเวลาเป้งก็กลับมา นี่ไม่ธรรมดาหรอกนี่เนาะ ปฏิช้าง เป็นช้างแสนรู้ทีเดียว ก่อนสร้างศาลา สาวรวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยก็มีแรงงานอย่างนี้นอกนั้นก็เป็นเกาะช่วยก่อสร้าง ก็ถามว่า ช้างจ๋า นี่ต้องพูดดีๆนะ กับขนาดโคยังต้อง พูดดีๆคนนันทวิสารนะ ต้อง จะจ๋าอะไรดีๆใช่ไหมพูดไปดีไม่ขนนะ นี่ตัวใหญ่กว่าต้องพูดให้ดีมากกว่า <laughs> ช้างจ๋า แม้แต่วัน <laughs> ฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งที่หนึ่งยังมีช้างเลย นี่นะจ๊ะนอกจากช้างเอราวัณแล้วนี่นะจ๊ะ ยังมีช้างเสวตด้วย อังสนาช้างเสวต นี่นะ <laughs> เธอร้องเพลงเพราะมากเลยเพื่อจะให้เข้าบรรยากาศของช้างช้างช้างนี่นะ เคยเห็นไหมช้าง <laughs> มีเปล่าวันนั้นธรรมคามันทบก็หารือกับ คุณช้างเนี่ยนะ ช้างจ๋า เรากำลังจะสร้างบุญใหญ่เนี่ย สร้างศาลาที่พักคนเดินทาง อะไรต่างๆเหล่านี้นะ เธอลองคิดดูนะนี่ เขาเดินทางมาเหนื่อยเนี่ยเขาได้พักที่ศาลาเขาหายเหนื่อยเนี่ยนะ เขาจะนึกขอบคุณเขาที่สร้างศาลาให้นะ ใจก็สบายนั่นแหละเป็นบุญของเรานะ แต่ว่าการสร้างเนี่ยการไปชักลากไม้มาอย่างนี้เนี่ย มันเหนื่อยนะ ช้างจ๋ามันเหนื่อยนะจ๊ะเนี่ยแล้วสร้างหลายหลังซะด้วยสิ อยากจะถามช้างว่าใจ
สู้หรือ